สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้เรามีเรื่องที่ เรียกว่าเป็นปัญหาคลาสสิกเลยก็ได้ในงานก่อสร้างภาครัฐ คือสถานการณ์ที่แบบก่อสร้างกับ BOQ หรือใบแจ้งปริมาณงานและราคาเนี่ยมันเขียนไม่ตรงกัน อย่างเคยเจอกันแบบบอกเหล็กฉาก 4 มิล BOQ ดันเป็น 6 มิล คำถามคือ เอาแล้วยังไงต่อ ต้องยึดอันไหนใครผิดใครถูก แล้วใครล่ะ คือคนที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องนี้ ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ ทั้งฝั่งผู้รับจ้างเองแล้วก็ฝั่งเจ้าหน้าที่ที่ตรวจรับงานด้วย
ใช่แล้วค่ะ ปัญหานี้เจอบ่อยมาก แล้วก็สร้างความสับสนได้จริง ๆ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าสัญญาจ้างก่อสร้างเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตัวสัญญาแผ่นหลักที่เราเซ็นๆกันนะคะ แต่มันรวมถึงเอกสารแนบท้ายอีกหลายอย่างเลย ตามที่ระบุในแบบสัญญาข้อ 2 มีทั้งแบบรูปรายการหรือ drawings มีรายการละเอียดหรือ specifications แล้วก็มีตัว BOQ นี่แหละค่ะ ปกติเนี่ยขั้นตอนคือเขาจะทำแบบรูปรายการกันก่อน แล้วค่อยมาถอดปริมาณทำ BOQ ตามแบบนั้น
ครับ เข้าใจเรื่องลำดับการทำเอกสาร แต่ที่น่าสนใจคือถึง BOQ จะทำตามแบบเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าแบบจะถูกเสมอไปใช่ไหมครับ มีกรณีไหมครับที่ BOQ มันอาจจะสะท้อนความต้องการจริง ๆ ได้ดีกว่าตัวแบบเอง
เป็นไปได้ค่ะ คือบางทีมันอาจจะมีการปรับแก้รายละเอียดกันในขั้นตอนทำ BOQ ซึ่งมันใกล้เคียงกับการคิดราคาตกลงราคากันแล้ว แต่อาจจะลืมหรือไม่ได้กลับไปแก้ในแบบให้ตรงกัน หรือบางที BOQ อาจจะระบุสเปค หรือราคาที่มันสอดคล้องกับการใช้งานจริงนะตอนนั้นมากกว่าก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นพอเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมาเนี่ย หลักสำคัญเลยคือไม่ใช่แค่ดูว่าใครมาก่อนมาหลัง แต่ต้องพิจารณาลงไปถึงเจตนาที่แท้จริงของสัญญาเป็นหลักเลยค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหน่วยงานต้องการอะไรกันแน่
อ๋อ ต้องดูที่เจตนาเป็นหลักนี่เอง น่าสนใจครับ แล้วพอเอกสารมันขัดแย้งกันจริง ๆ แบบเนี้ย ใครคือคนชี้ขาดครับ ผู้รับจ้างเลือกเองเลยได้ไหม หรือว่าเป็นหน้าที่กรรมการตรวจรับที่ไปดูหน้างาน
ไม่ได้เลยค่ะ จุดนี้ระเบียบกับแบบสัญญาเขาเขียนไว้ชัดเจนมากนะคะ ตามข้อ 2 วรรคท้ายของแบบสัญญาจ้างก่อสร้างเนี่ยระบุไว้เลยว่า ในกรณีที่เอกสารแนบท้ายสัญญาขัดแย้งกันเอง ผู้รับจ้างต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้าง และคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างให้ถือเป็นที่สุดค่ะ
อ๋อ ชัดเจนเลย
ชัดเจนมากค่ะ ดังนั้นผู้รับจ้างไม่มีสิทธิ์เลือกเองเลยว่าจะเอาตามแบบหรือตาม BOQ ส่วนคณะกรรมการตรวจรับพัสดุถึงแม้จะไปเห็นหน้างานจริง ก็ไม่มีอำนาจวินิจฉัยเรื่องนี้นะคะ อำนาจชี้ขาดอยู่ที่ผู้ว่าจ้างคนเดียวเท่านั้น
ผู้ว่าจ้างในที่นี้ก็คือ
ก็คือหน่วยงานภาครัฐที่เป็นคู่สัญญาโดยตรงนั่นแหละค่ะ แล้วคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างเนี่ยถือว่าสิ้นสุดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วทำไมถึงไม่ให้กรรมการตรวจรับตัดสินใจไปเลยล่ะครับ ในเมื่อเขาเห็นหน้างานจริง ๆ ดูน่าจะง่ายกว่า
อื อันนี้เป็นเรื่องหลักการเลยค่ะ การให้อำนาจอยู่ที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยก็เพื่อรักษาหลักการความรับผิดชอบ คือผู้ว่าจ้างเป็นผู้รับผิดชอบภาพรวมโครงการ งบประมาณ การตัดสินใจที่มันกระทบสัญญาโดยตรงแบบนี้ ก็ควรจะมาจากผู้มีอำนาจตามสัญญาโดยตรงค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสอดคล้องกับเจตนาแรกเริ่ม กรอบงบประมาณ ไม่ใช่การตัดสินใจเฉพาะหน้า ที่อาจจะไม่ได้มองภาพรวมทั้งหมดนะคะแล้วก็ยังเป็นการรักษาความโปร่งใสด้วย ป้องกันการใช้งบที่ไม่ตรงวัตถุประสงค์ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องอำนาจของผู้ว่าจ้างแล้ว ทีนี้กลับมาที่หน้างาน พอคณะกรรมการตรวจรับพัสดุไปตรวจงาน แล้วเจอแล้วว่า เฮ้ย แบบกับ BOQ ไม่ตรงกันนี่นาเขาต้องทำยังไงต่อครับ เซ็นรับงานไปก่อนเลยได้ไหม
ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกสุดเลยคือ ห้ามลงนามตรวจรับ เพราะถ้าเซ็นรับไปทั้งที่รู้ว่างานมันมีปัญหาเนี่ย กรรมการอาจจะเดือดร้อนได้นะคะ อาจจะถือว่าทำให้ราชการเสียหาย ต้องรับผิดชอบกันไป สิ่งที่ต้องทำคือทำบันทึกค่ะ รายงานเสนอผู้ว่าจ้างทันทีเลย ในบันทึกก็ระบุไปให้ชัดเจน ว่ามันขัดแย้งกันยังไง เช่นแบบ 4 มิลนะ แต่ BOQ เป็น 6 มิล แล้วราคาใน BOQ ก็คิดจาก 6 มิล แล้วก็อ้างข้อสัญญาไปเลยค่ะ ข้อ 2 วรรคท้ายที่เราคุยกัน แล้วก็เสนอความเห็นไปว่า เรื่องนี้ต้องรอคำวินิจฉัยจากผู้ว่าจ้างก่อนนะ จากนั้นก็รอค่ะ รอให้ผู้ว่าจ้างพิจารณาจากเจตนาที่แท้จริง แล้วก็วินิจฉัยออกมาว่าจะให้ยึดตามเอกสารตัวไหน
ครับ พอผู้ว่าจ้างวินิจฉัยมาแล้ว เช่น บอกว่าให้ยึดตาม BOQ ที่ 6 มิล ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ผู้รับจ้างก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยนั้นทันทีค่ะ ก็คือต้องแก้ไขงานให้มันถูกต้องตามที่ผู้ว่าจ้างตัดสินใจ เช่น ถ้าให้ยึด 6 มิล ก็ต้องไปเปลี่ยนเหล็กให้เป็น 6 มิล โดยค่าใช้จ่ายในการแก้ไขทั้งหมดเนี่ย ผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบเองนะคะ
อ้าว ผู้รับจ้างต้องออกเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นความรับผิดชอบของผู้รับจ้างตามสัญญา และที่สำคัญคือจะเอาเหตุนี้ไปอ้างเพื่อขอขยายเวลาสัญญาไม่ได้ด้วย
โห
พอแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยแจ้งให้คณะกรรมการมาตรวจรับงานใหม่อีกทีค่ะ
กระบวนการดูชัดเจนดีครับ แต่มันก็มีโอกาสใช่ไหมครับ ที่ผู้รับจ้างอาจจะไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัย หรือแบบดื้อแพ่งไปเลยไม่ยอมแก้ตามที่ผู้ว่าจ้างบอก ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นขึ้นมา จะเป็นยังไงต่อครับ ผลกระทบมันจะรุนแรงขนาดไหน
ค่ะ ถ้าถึงขั้นนั้นคือไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างเนี่ย อันนี้ถือว่าผิดสัญญาอย่างชัดแจ้งเลยนะคะ ผลกระทบที่ตามมานี่ไม่ใช่แค่เรื่องงานล่าช้านะคะ แต่คือรุนแรงมาก อย่างน้อยๆเลยมี 3 อย่างค่ะ 1 คือ ผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ทันทีเลย ตามแบบสัญญาข้อ 7
เลิกสัญญาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เลิกสัญญาได้เลย แล้วก็ 2 คือพอเลิกสัญญาแล้วเนี่ย ผู้ว่าจ้างก็จะดำเนินการตามข้อ 18 ต่อได้ ก็คือริบหลักประกันสัญญาที่วางไว้ แล้วก็ไปจ้างผู้รับจ้างรายใหม่มาทำงานต่อให้เสร็จ ซึ่งอาจจะใช้เครื่องมือหรือวัสดุของผู้รับจ้างเดิมที่ทิ้งไว้ในหน่วยงานก็ได้ และที่สำคัญ ถ้าค่าจ้างผู้รับจ้างรายใหม่ มันสูงกว่าวงเงินเดิมตามสัญญา ผู้รับจ้างเดิมต้องชดใช้ส่วนต่างตรงนั้นให้ด้วยค่ะ
โอ้โห แค่2ข้อนี้ก็หนักแล้วนะครับเนี่ย ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ ข้อ 3 นี่คือส่งผลกระทบระยะยาวกับธุรกิจของผู้รับจ้างเลย คือผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์เสนอชื่อผู้รับจ้างรายนั้นน่ะให้เป็นผู้ทิ้งงานตามมาตรา 109/2 ของพ.ร.บ.การจัดซื้อจัดจ้างเอกชน
ผู้ทิ้งงาน
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าถูกประกาศชื่อเป็นผู้ทิ้งงานแล้วเนี่ย ก็คือหมดสิทธิ์ยื่นข้อเสนองานกับหน่วยงานของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ จนกว่าจะได้รับการเพิกถอน ซึ่งกระบวนการก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรียกว่ากระทบอนาคตทางธุรกิจแบบเต็มๆเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วผลกระทบแรงมากจริง ๆ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเจอแบบกับ BOQ ขัดแย้งกัน ห้ามตัดสินใจเอง ต้องรอผู้ว่าจ้างวินิจฉัยโดยดูจากเจตนาที่แท้จริงของสัญญา
ถูกต้องค่ะ
แล้วผู้รับจ้างก็ต้องทำตามคำวินิจฉัยนั้น ถ้าไม่ทำก็คือผิดสัญญาเต็มๆ อาจจะโดนบอกเลิกสัญญา ริบหลักประกัน ต้องจ่ายค่าจ้างที่แพงขึ้นถ้าเขาจ้างคนใหม่ แล้วก็เสี่ยงโดนขึ้นบัญชีดำเป็นผู้ทิ้งงานอีก
ใช่เลยค่ะ ครบเลย ดังนั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องการดูเอกสารเป๊ะๆ แต่มันคือเรื่องของความรับผิดชอบต่อสัญญา และการทำงานให้มันบรรลุเจตนาที่แท้จริงของโครงการภาครัฐ การเคารพกติกา เคารพคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างเนี่ย มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมาก การเลือกที่จะดื้อเพ่ง ไม่ยอมทำตาม ไม่เคยส่งผลดีกับใครเลยค่ะ โดยเฉพาะกับตัวผู้รับจ้างเอง
ครับ เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนและให้แง่คิดสำคัญมากจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ เป็นประโยชน์มาก ๆ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมกระบวนการผลกระทบต่างๆ แล้วนะครับ ก่อนจะจากกันผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนิดหนึ่งครับว่า นอกเหนือจากกลไกตามสัญญาที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยทั้งฝั่งผู้ว่าจ้างเอง แล้วก็ฝั่งผู้รับจ้าง จะมีแนวทางเชิงรุกอะไรได้บ้างไหม ในระหว่างที่โครงการกำลังดำเนินอยู่เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้ความคลาดเคลื่อนเล็ก ๆ น้อยๆแบบเนี้ยมันกลายเป็นปัญหาใหญ่โตที่สร้างความเสียหายตามมาทีหลังได้ ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ